ก็วันนี้ ก็ถือว่าขอต้อนรับ น้องๆทุกกองนะคะที่มานะคะเรามาจัดอบรมเทคนิคการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารภาครัฐรองรับการเปลี่ยนแปลงดิจิทัลนะคะซึ่งในวันนี้ก็ทุกสำนักศูนย์กองพี่นิดเชื่อว่าน้องๆทุกคนตั้งใจพร้อมอุปกรณ์มากันครบมากนะคะ
ซึ่งเราจัดโครงการนี้ขึ้นค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกสองวันนี้นะคะ ที่เราทั้งสามคนแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆกลุ่มกองอื่นๆที่ได้มาอบรมนะคะจำนวนทั้งสิ้นสองวัน เป็นความรู้สึกที่ จะเรียกว่าสนุกด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วย เพราะว่าได้ทั้งในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการเขียน one page การเขียนข่าวเนอะแล้วก็การทำ presentation ซึ่งมันเป็นงานที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้ว บางทีเราไปลงพื้นที่อย่างเงี้ยเราอาจจะยังได้เนื้อหาในการเขียนได้อาจจะไม่แม่นพอหรือว่ามีผิดพลาดบ้าง แต่ว่าสำหรับการอบรมวันนี้พี่ๆวิทยากร ทั้งสามท่านนะคะก็ให้ความรู้เราได้อย่างดีเลย รู้สึกดีใช่ปะ
ดีมากค่ะ
เยี่ยมมากเลย
ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากนะคะ ที่ได้เป็นตัวแทนของอากรมลดโลกร้อนนะคะ เป็นตัวแทนในการมาจัดอ่ามาเข้าอบรม พี อาร์ ในวันนี้แล้วก็เมื่อวานนะคะ ก็คือรู้สึกสนุกมากค่ะ อาจารย์สอนดีมากๆค่ะ ได้รับความรู้เยอะมากค่ะอ่าได้รับความรู้ทั้งการทำ one page นะคะ การทำอ่าเขียนแบนเนอร์ การเขียนข่าวให้น่าสนใจค่ะ แล้วก็แบบอ่าการตกแต่งให้มันสวยงามอ่าให้มีความดึงดูดใจมากขึ้นค่ะ ก็คือรู้สึกสนุกมากๆค่ะ ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะ
เหมือนกันค่ะ เหมือนกันค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมอบรมในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ กลับไปใช้ในงานที่ตัวเองได้ได้รับมอบหมายแล้วก็ได้ทำอะค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย